สำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นทรงกล่องนะคะ ตัวนี้จะเป็นลาย ซี สีกาแฟนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะ ส่วนด้านฐานกระเป๋าตรงนี้เขาจะเป็นหนังสีดำนะคะ ตัวสายสะพายข้างก็จะเป็นหนังสีดำรุ่นนี้ไม่สามารถถอดสายได้นะคะ ทั้งสองข้างนะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันก่อนนะ ด้านในเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีช่องเล็กๆให้ฝั่งนี้หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็มีช่องใส่บัตรให้ฝั่งนี้อีกสองช่องนะคะ แค่นั้นนะคะ ใบนี้ไม่ไม่มีอะไร แล้วก็ด้านหลังของเขาก็จะมีช่องให้อีกหนึ่งช่องนะ รุ่นนี้จะมีลูกค้าถามว่าสามารถใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้ไหม กระเป๋าสตางค์ยาวไม่สามารถใส่ได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นเทียบให้ดูนี่นะคะ ไซส์กระเป๋าสตางค์ยาวเขาจะยาวกว่าเนอะ แต่ว่ากระเป๋าสตางค์สั้นนะคะ ลูกค้าสามารถใส่ได้นะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้สามารถใส่ได้ไม่มีปัญหาอะไรเลย เดี๋ยวนุ่นใส่ให้ดูนะ นี่นะคะ ใส่แล้วนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือนะ ใส่โทรศัพท์ ใส่กุญแจรถ ใส่สเปรย์แอลกอฮอล์ได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีช่องอีกเนาะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ มีแค่นี้ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดของใบนี้ให้นะคะ ความสูงของเขาประมาณห้านิ้วนะคะ แล้วก็ความยาวของเขานะ ประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ โดยประมาณนะ การวัดก็อาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะคะ แล้วก็ฐานกระเป๋าเขาประมาณสองนิ้วนะคะ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดูนะ สะพายแล้วเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ใบเขาเล็กๆน่ารักนะคะ ใส่ไปเที่ยวได้สบายนะคะ เก๋ๆนะ ก็ใครสนใจใบนี้นะคะ ลองดูลองชมกันก่อนได้นะคะ